ล้มล้มล้มนะคะ แต่ว่าลุงกับป้าลุกได้เสมอค่ะ
อืม
ก็ขอบคุณมากๆนะคะ
ครับ
ที่เป็นคล้ายๆกับคนชมคือให้กำลังใจ แต่คนที่ติคือให้คำเตือนเราว่าควรจะทำยังไงต่อไปดี
อืม
ก็ขอบคุณมากๆนะคะ
ครับมาป้าแตนตอบดีมากเอฟ
โอเคค่ะ
ซี บอก <laughs> ขอบคุณครับ
แม่น
อืม
ทำไม
แล้วจ้ะ
นี่นะฮะ
คะถามอะไรไหม เอฟ ซี มีคนถามอีกไหม
อ่ามีใครอยากถามอะไรบ้าง
ตอบอีก
ถ้าจะ
มี
เนาะ
ถามเรื่องรถแล้วก็
เขาถามจังเลยนะมีเขาตอบ
ก็ก็จะแชร์แชร์ออกไปนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องพูดบ่อย
อ่า
ก็
ฝากฝากแชร์ออกไปด้วยนะครับท่านไหนไม่เข้าใจเนาะ
ทีเดียวจบ
ใช
จบ่จบประเด็นดราม่าแล้วเนาะอ่
ตอบไปเรื่อยๆนี่
หลายเรื่องมากนะคะ
า
หลายเรื่องมาก
อ่า
พรุ่งนี้ก็เงียบค่ะ
ให้เอาเรื่องดีๆมาคุยกันนะจ๊ะคราวนี้
ใช่โอเค
อืม
เจ้าก็ได้บ่มีเวียกเฮ็ด
น่าน่าจะรอนานพอสมควรเนาะสำหรับ
อ่า
คนเยอะนะวันนี้คนเยอะคน
คนเยอะเมื่อกี้
คุณซาซ่าบอกว่าถาม
เยอะเหมือนกัน
เกือบร้อยอะคนในธนาคารน่าจะเยอะ
เรื่องงานป้าไปนั่งช้างพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้
ก็ก็รอบที่แล้ว
พรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้
พรุ่งนี้นะครับ
เราจะได้ชั่วโมงหนึ่ง
มันจะ
งาน
รอบไม่รอบรอบรอบที่แล้วป้าแตนต้องมานั่งกินขนมเอก
มีสองวันนะ เราจะไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่านะอ๋อเขาอาจอาจจะไม่ได้นั่ง
กินลูกชิ้น
ธนาคารออมสินคนเยอะมากครับ
ช้างก็ได้นะ อาจจะแบบเพราะว่าช้างช่วย หล่อใช่ไหมเราไม่ได้ใจงานพรุ่งนี้เพราะอะไรเราเราก็ต้องไปเผชิญหน้าพรุ่งนี้เหมือนกันว่า
ครับ
จะเป็นยังไง
อืม
นะ
เวเวลากี่โมงครับป้าพรุ่งนี้
ก็จะช่วงเช้าเลยไหม
งานเช้านะครับงานนั่งช้างนะครับ
เพราะว่าช่วงเช้านี่ ถวายอาหารเช้าเสร็จพิธียกพ่อองค์แสน จำลอง
ครับ
ขึ้นจากน้ำ พร้อมช้างช่วยหล่ออะไรเงี้ยประมาณนี้แหละงานพวกนี้ค่ะ
วัดอยู่ไกลไหม
วัดอ่าที่
ชื่อวัดอะไร
วัดพระธาตุเชิงชุมอยู่ตรงเนี้ยครับอยู่กลางเมือง
อ๋อที่จะไปพวกนี้นะ
ใช่
ที่ลุงไปเดินแบบนะครับแต่แต่ไม่รู้ว่าจัดงานด้านในหรือ
อ๋อตรงนั้นเอง
ใช่เดี๋ยวจะโทรคุยกันตอนเย็นอีกทีนึงว่าที่ไหนเราจะแจ้งยูทูบเบอร์นะคะทุกคน
ด้านนอก นะฮะ ครับผมอ่
ครับ
ถ้างานทุกวันนี้มันต้องวันต่อวันเนาะเพราะว่าโควิดเพราะว่าเราก็
า ครับ
อืมอัปเดตอีกทีนึง
ตรงนั้นอ่ะ
แต่ง
บางทีงานก็จะเลื่อนเดี๋ยวเขาก็ไลน์มาบอกว่าอ่าไม่ได้ยกเลิกนะคะป้าจะเลื่อนเพราะว่ามันที่โควิดแหละ
อืม ครับ มาแต่งหน้าทำผมที่สกลไหมครับหรือว่าแต่งมาจากบ้านครับป้า
เนี่ยน่าจะเขาแต่งให้เพราะว่าแต่งเองมันจะไม่สวย
แต่งที่นี่เลย
อ่า
เพราะว่ามีคนแต่งเป็น
<laughs>
แหมอิจฉาตัวไปนั่งเออเรือเนาะ
นะ
สวยสวยป้าแตนงามงาม
สาวกกอก
มันจะมีหลายรูปแบบมาก จะทำอะไรเมื่อกี้ลืมเลย
ถามอะไรอีกไหม เปิดคำถามให้ถามแล้วจะแม่ถามอีกแล้วนะ
แม่มีใครอยากถามอะไรไหม
อ่าใครจะถามอะไรก็ถามมา
มีใครอยากถามป้าแตนอะไรไหมฮะ
ก็
สิงดตอบละเด้อบัดนี้
คุณพนัสลมบอกว่าสวัสดียามบ่ายครับผมสวัสดีครับ
เขาไม่ไม่เปิดปากดีมองไม่เห็นปากว่าตอบว่าไง
คุณบอก
ก็ยังไงก็ได้ยินเสียงแล้วนะคะ
ป้าบอกว่า
อ๋อได้ยินเสียงอยู่
พี่น้อง
ป้าบอกเลย
เดี๋ยวจะกินต้มมาม่า
ป้ายแดง <laughs> ครับผม
อ๋อน้องยุงกินต้มมาม่าเหรอ
ช่วงนี้ไม่ค่อยชอบค่ะต้มมาม่า
ไม่มีคนซื้อโจ๊กมาให้แล้ว
ชอบกินไวๆมากกว่า
กินโจ๊กแทนมาม่า
กินโจ๊กแทนใช่ไหมอ๋อ
อืม อ่าและก็นี่สถานการณ์ล่าสุดนะครับช่วงบ่ายนะครับที่ธนาคารออมสินนะครับผม